ผมก็สวัสดียามเที่ยงอันแสนร้อนแรงนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดต นานะครับ ที่ผมทำไร่ข้าวโพดนะครับ ก็ที่บริเวณนี้ก็เป็นนาของปู่ย่าตายายนะครับ ของแม่ผมของยายทานะครับ เนี่ยครับ14 ไร่นะครับ เมื่อก่อน 12 ไร่นะครับ เดี๋ยวนี้เขาตัดทำเหมืองทำอะไรเนี่ยครับ ก็จะเหลือ9 ไร่2 งานนะครับ ก็ใส่ข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดแป้งนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยครับ ตอนนี้มันแล้งนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ผมก็เลยมาดึงสายน้ำพุ่งเนี่ยครับ วันนี้ครับ เมื่อคืนเราก็ไลฟ์สดไปได้สักพักนะครับ มันเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยนะครับ ก็เยอะพอได้นะครับ <laughs> มัน สัญญาณมันไม่เสถียรนะครับ ผมเลย พักไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ผมต้องใส่อันนี้ก่อนนะครับ ช่วยพ่อดีครับ ตอนนี้อากาศประมาณเที่ยงๆนะครับ ร้อนมากนะครับ เนี่ยครับ เดินแป๊บมานี่ครับ เดินแป๊บ PVC หน้า2.5 นิ้วนะครับลด1 นิ้วนะครับ นู่นครับปั๊มอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มจะดูดจากบ่อบาดาลนะครับ ใส่ โดยต็อกนะครับ ดูดออกมานะครับ นี่ครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะพามาชมปั๊มนะครับ นี่ครับ ปั๊มก็ติดบนรถอีต๊อกนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นอีต๊อกคนละคันกับที่อยู่ที่ฟาร์มนะครับ พ่อผมเอามาอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ฟาร์มน่าจะเป็นตีนเหล็กนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ เป็นปั๊มเพลาลอยนะครับ ต่อติดอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้น้ำออกแล้วนะครับ นู่นนะครับ ไหลไปนู่นแล้วครับ นู่นนะครับ เปิดน้ำพุ่งอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ ต่อปั๊มประมาณนี้นะครับ เนี่ยบ่อนี่ก็ คาดว่านานมากแล้วนะครับ ที่ไม่ได้สูบไม่ได้วิทย์เนี่ยครับ เนี่ยครับ น้ำขึ้นไปนี่นะครับ แล้วก็ออกมาอีกรูนึงนะครับ เนี่ยครับ วิ่งไปนู่นนะครับ ออกไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปถ่ายชมให้ชมน้ำพุ่งข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะย้ายอยู่นะครับ ย้ายพอตรงนู้นแฉะแล้วพอสมควรแล้วเราก็จะย้ายมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ตัดภาพมาที่ตอนเย็นนะครับ เมื่อกี้มันมีไม้คาอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าใครย้อนดูคลิปนะครับ มันเอาออกไม่ได้นะครับ ก็คือว่าเราต้องตัดตรงนี้ครับ ตัดเนี่ยครับ ก็คือเอาพอมันขึ้นมาปุ๊บก็เอาน็อตเจาะยึดไม้นะครับ แล้วก็ตัดสายออกนะครับ <laughs> ไม้มันไปตันนะครับ มันร่วงลงไปนะครับร่วงไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้ทำนาตรงนี้มานานแล้วนะครับ ประมาณเกือบ20 ปีครับ ที่ปล่อยให้เขาเช่านะครับ บ่อน้ำนี่เขาก็เอาไม้ยัดไว้นะครับ มันน่าจะหักลงไปครับ ไม้ครับ พอดูดขึ้นมาปุ๊บมันก็ขึ้นนะครับ พอเบาเครื่องปุ๊บมันก็ลงนะครับ ต้องเอาออกนะครับ เนี่ยครับ เครื่องที่ใช้วิทย์นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่งไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงน้ำพุ่งข้างหลังนะครับ เนี่ยครับข้าวโพดก็ขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันแห้งแล้งมากนะครับ ก็เลยต้องวิทย์น้ำใส่นะครับ ข้างหลังมันไม่ขึ้นนะครับ มันขึ้นอยู่ครับขึ้นหน่อยเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับนู่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ บริเวณนี้เขาก็เริ่มทำกันแล้วนะครับ นี่ครับแต่น้ำบาดาลเนี่ยมีตลอดนะครับแต่เหมืองนี่มันน้ำมันแห้งนะครับปกติ ที่ให้เขาเช่าเขาก็ไม่ค่อยวิทย์บาดาลเท่าไหร่เขาวิทย์เหมืองนะครับ เหมืองน้อยนะครับมันจะมีเป็น คูแบบนี้นะครับ เกือบผ่านเกือบทุกนาเลยนะครับที่ผมอยู่เนี่ยครับที่กำแพงเพชรเนี่ยครับ นาตรงนี้ก็มี9ไร่นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ9ไร่2งานนะครับเมื่อก่อนมัน12ไร่นะครับ เหมืองนะครับก็ให้เขาทำนะครับ ให้เขาทำเหมืองมาทำถนนตัดมานะครับมันก็จะเหลือ9ไร่นะครับที่ดึงดูนะครับดึงเส้นดูนะครับใน GPS นะครับ9ไร่2งานประมาณเนี้ยครับ เนี่ยก็วิทย์ใส่ข้างหลังก่อนนะครับแล้วก็จะย้ายสายมา เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคืนนี้พ่อผมก็จะนอนเฝ้าอยู่ตรงห้างนี่นะครับ นี่ เป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพดแป้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับเป็นน้ำพุ่งครับ นี่ครับพาชมสวนข้างๆนะครับข้างๆนาผมเนี่ยครับ ตรงนี้เขาก็ปลูกเป็นอันนี้ครับมีชะอมนะครับมี มะพร้าวด้วยนะครับเนี่ยครับผมก็อยากจะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้บ้างนะครับมะพร้าวพวกชะอมอะไรนะเป็นสวนผสมผสานนะครับ เนี่ย เยอะแยะมากมายเลยนะครับมะม่วงนะครับมะนาวนะครับกล้วยก็มีนะครับอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ เขาก็วิทน้ำแล้วก็ต่อเป็นท่อมาอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ มีหลากหลายมากนะครับ ในสวนเนี่ยครับ นานี่ก็จะห่างจากฟาร์มผมประมาณสัก2 3 4 กิโล3 กิโล4 กิโล2 กิโลไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยครับเป็นน้ำพุ่งแบบนี้ครับ ก็ใช้ระบบเดียวกับที่ผมวิทย์ใส่หญ้าให้ควายครับ มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเขากำลังจะเตรียมระบบใหม่อยู่นะครับ นี่ครับลองเปิดอยู่ 2-3 ร่องก่อนนะครับ มันส่งมาไกลนะครับเดี๋ยวมันก็คงจะอัดแรงอัดมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับวิ่งสายน้ำทั้งหมด ฝั่งละ10 เส้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะวิดลาดไปก่อนนะครับเพื่อให้ มันชุ่มชื้นนะครับหลังจากนั้นพอข้าวโพดโตปุ๊บก็จะ ไม่ต้องใช้น้ำพุ่งนะครับก็คือวิดลาดไปเลยนะครับอย่างพ่อผมบอกว่าข้าวโพดมันน้อยอยู่นะครับถ้าเราวิดลาดเดี๋ยวมันแช่มันจะนี้ครับ มันจะเน่านะครับ เขาบอกอย่างนี้นะครับ นะครับ โล่งๆนะครับนานะครับ แถวนี้ก็จะเป็น นาข้าวนะครับสลับข้าวโพดนะครับที่เขาทำกันนะครับ พวกมันพวกอ้อยนี่จะมีน้อยมากนะมันนี่ไม่มีเลยนะครับแถวนี้นะครับก็จะมีเป็นอ้อยสักส่วนหนึ่งนะครับส่วนน้อยนะครับอ้อยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นข้าวกับข้าวโพดนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับบ้านผมก็อยู่ตรงนู้นนะครับนู่นนะครับข้ามถนนไปนะครับบ้านที่เราเอาไก่เอาอะไรมาพักไว้ตอนนั้นนะครับที่ยังไม่ได้ย้ายมาฟาร์มนะครับเนี่ยครับข้าวโพดน้อยครับขึ้นนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เปิดน้ำลด ทีละ3เส้น4เส้นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะให้มันชุ่มๆชื้นๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยกชุดนี้ไปนะครับ ยกชุดนี้ไปลากเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนถึงนู่นเลยนะครับจนถึง ข้างหน้านู่นเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปเอาเต็นท์กับเสบียงมาให้พ่อนะครับ นอนเฝ้าอยู่ที่นี่นะครับ คาดว่าน่าจะ 2-3 วัน 2 วันนะครับ ดินมันแห้งนะครับตอนแรก ฝนมันตกมาก็เลยทำนะครับแล้วทีนี้มันแห้งนะครับ ฝนไม่มานะครับถ้าเราวิดลาดเนี่ยกลัวว่าอันนี้ครับที่ผมบอกไปนะครับมันจะเน่านะครับมันแช่น้ำเกินไปนะครับ ก็เลยทำอย่างเงี้ยครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆทำไปครับ นาข้างเขาก็เริ่มทำแล้วตรงนู้นก็เริ่มไถแล้วนะครับนู่นนะครับ อันนี้เพิ่งเกี่ยวแล้วก็เผาไปนะครับ ข้างๆก็เป็นอ้อยนะครับอ้อยเขาสูบน้ำใส่นะครับที่นี่ก็จะมีบ่อบาดาลเกือบทุกนาเลยนะครับ ที่เขาเจาะไว้นะครับทุกที่นะครับทุกนาเลยนะครับแต่มันก็มีเหมืองนะครับส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยวิทย์บ่อบาดาลนะครับถ้าไม่แล้งจริงๆนะครับ ส่วนมากเขาวิทย์จากเหมืองนะครับใส่เนี่ยครับมันก็จะมีประตูน้ำด้วยนะครับประตูน้ำ ก็คือเปิดประตูปุ๊บน้ำก็จะเข้านาเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งเขาเอาแมคโครมาขุดลอกอยู่นะครับ แมคโครอยู่ฝั่งเนี้ยครับเนี่ยนู่น เนี่ยเห็นเหลืองๆอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนะครับสุดแล้วครับ <laughs> อาจจะสั่นๆนะครับกล้อง เนี่ยครับก็ถ้าใช้ท่อแป๊บทั้งหมดก็ประมาณ50ท่อนนะครับมันยาว197เมตรนะครับ แป๊บ1ท่อน4เมตรนะครับ แต่เราก็ใช้เป็นสายด้วยนะครับ เราจะไม่วิ่งสายน้ำหยดทั่วแปลงนะครับเพราะว่า มันสิ้นเปลืองนะครับ พอเสร็จตรงนี้เราก็โยกย้ายนะครับย้ายเป็นชุดเป็นชุดมาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ท่อส่งน้ำนะครับ เราก็ย้ายชุดนั้นมาประกอบกับอันนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็จะ ไม่ค่อยได้ไปถ่ายที่ฟาร์มนะครับคลิปนี้จะเป็น มาอัปเดตข้าวโพดให้ดูนะครับแล้วก็จะมีที่หนึ่งที่เสียบมันไว้นะครับที่ผมไปเสียบเมื่อวานเนี่ยครับ2 ไร่ 3 งานนะครับแล้วก็ นาปีก็จะเป็นข้าวนะครับ ที่นั่นมันมี11ไร่นะครับ ที่อีกที่หนึ่งนะครับ แต่ที่ฟาร์มนี่14ไร่นะครับ ที่นี่9ไร่2งานนะครับ แล้วก็มีที่นู้นอีกนะครับ5ไร่กว่านะครับ มีหลายที่นะครับ ไม่มีใครทำนะครับ ก็ปล่อยเช่านะครับ ตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ พ่อก็กลับมาอยู่นี่แล้ว ก็จะ ทำนาของตัวเองแล้วนะครับ นี่ครับพอเสร็จอันนี้นะครับ เสร็จ ข้าวโพดรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นข้าวนะครับ เขาก็จะทำข้าวกันหมดเลยนะครับ มันจะเป็นฤดูกาลนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ห้างก็อยู่ตรงนู้นครับ เดินค่อนข้างไกลพอได้นะครับ นี่ครับกว้างมากครับ มีสีบิ้งนะครับ สีบิ้งก็คือสีคะนาที่แยกๆแบบนี้ครับ บ้านผมเรียกบิ้งนะครับ <laughs> นี่ครับ ปกตินี่เสร็จตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วนะครับ มันมีปัญหาตรงไอ้ไม้ท่อนนั้นนะครับ ผมคิดว่า คนที่มาเช่านะครับเขาคงจะเอาไม้ไปปักไว้นะครับ ปักไว้เพื่อเป็นสัญญาณสัญลักษณ์ให้พวกรถเกี่ยวอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวโดนตอนะครับ แต่มันน่าจะร่วงลงไปข้างในนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามีไม้อยู่ข้างใต้นะครับ ก็เลยดูดขึ้นมานะครับ ดูดขึ้นมาไม้มันโผล่ขึ้นมานะครับ คราวนี้มัน น้ำมันไม่แรงนะครับ มันเหมือนมันมีอะไรตันอยู่นะครับ เราก็ กว่าจะเอาออกได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นี่โอเคมากนะครับ work มาก เนี่ยครับ ที่ไร่นาสวนผสมของเขานะครับ ตรงนู้นเป็นกล้วยนะครับนู่นครับ เดี๋ยวผมก็จะปลูกอย่างนี้แหละครับ แต่ใช้เวลาหน่อยหนึ่งอะฝนมารอบนี้ครับ จะไถใหม่นะครับ ไถใหม่แล้วก็จะปลูกอย่างนี้ครับ พวกมะพร้าวกล้วย แล้วก็ สารพัดนะครับ ข้างในอะแบบนี้ครับ ต้องติดตามชมนะครับ ก็จะมีพวกกล้วย พวกมะละกอ พวกผลไม้ต่างๆนะครับ ทำแน่นอนนะครับ ตามชมครับผม นี่ครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมไร่ข้าวโพดนะครับ ก็มี FC request เข้ามานะครับ ว่าอยากเห็นไร่ข้าวโพดที่ผมมาหยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ไว้นะครับ ท้ายคลิปนะครับว่าหยอดแบบไหนนะครับ มันจะเป็นเครื่องแตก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 นะครับ ที่เอาคนยุเอานะครับ ถ้าผมยังไม่ได้ลบคลิปนะครับ ผมอัดไว้อยู่มันไม่รู้ลบหรือยังนะครับ เมมบางทีมันเต็มนะครับ ผมอาจจะแปะไว้ข้างท้ายคลิปนะครับ เนี่ยครับ ก็พามาเยี่ยมชม สวนไร่ข้าวโพดนะครับไร่ข้าวโพด ที่ ห่างหายจากการทำไปนานมากนะครับ ประมาณ20น่าจะ20 กว่าปีครับแม่บอกว่าตั้งแต่น้องสาวผมเกิดนะครับ ก็ไม่ได้ทำเลยนะครับพ่อไปต่างประเทศนะครับ ผมก็ไปทำงานต่างประเทศนะครับ เพิ่งกลับมาแล้วก็มาทำฟาร์มเนี่ยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ ก็กลับมาทำของตัวเองหลายที่นะครับ นี่ครับ ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มบ่อบาดาลนะครับ ประมาณนี้ครับ ใช้ปั๊มเพลาลอยนะครับ4 นิ้วทดออก3 นิ้วนะครับ นี่ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม เดี๋ยวจะหาเวลาว่างนะครับ ทดสอบสัญญาณนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไลฟ์สดคุยกันต่อนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวานนี้มันสัญญาณไม่ดีนะครับ โทรศัพท์ผมร้อนจี๋เลยครับ ไม่รู้เกี่ยวกับโทรศัพท์หรืออะไรนี่แหละครับ ครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม <laughs>
แล้วก็มาที่นี่